Let the momentum of the card do the work for you. It's all in the wrist.
Not bad. Now you want to see a thing of beauty? Bingo, bango, bongo.
That's good. It's good to be positive despite making zero progress in a year.
พบกันอีกครั้งกับ Box Movies สัปดาห์นี้มีหนังอะไรเข้าใหม่ที่น่าสนใจ มาติดขอบจอรอกันเลยค่ะ เริ่มกันที่ภาพยนตร์ที่เคยสร้างความเซอร์ไพรส์และสร้างความประทับใจให้กับคนดูมากที่สุดเมื่อปี 2556 กับสุดยอดสี่นักมายากล ที่เรียกตัวเองว่า จตุรอาชา ในภาพยนตร์เรื่อง Now You See Me มาในภาค 2 Now You See Me 2 จะบอกเล่าถึงเรื่องราว 1 ปี หลังจากเหตุการณ์ในภาคที่แล้ว ที่เหล่าจตุรอาชาได้ร่วมกันชิงไหวชิงพริบ เอาชนะเจ้าหน้าที่ FBI ได้สำเร็จ กลับมาครั้งนี้พวกเขาก็จะแท็กทีมร่วมกันทำภารกิจสุดยิ่งใหญ่เหมือนเดิม แต่คราวนี้จะต้องเจอศัตรูตัวฉกาจรายใหม่ ที่มีฝีมือยอดเยี่ยม และทัดเทียมไม่แพ้พวกเขา นี่จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการปล้นครั้งใหม่ที่ยิ่งใหญ่ และอันตรายมากกว่าเดิมหลายเท่าตัว ส่วนเหล่าจตุรอาชานำทีมโดยแอตลาส อาชญากรลวงตา รับบทโดยเจสซี่ไอเซนเบิร์ก เมริต อาชญากรสะกดจิต รับบทโดยวูดดี้ ฮาเรลสัน แจ็ค อาชญากรมือไพ่ รับบทโดยเดฟ ฟรังโก และสาวแสบสมาชิกใหม่ ลูล่า อาชญากรหันร่าง รับบทโดยลิซซี่ แคปแลน มายากลเหนือชั้นกับจารกรรมข้ามโลกครั้งใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมจะกลับมาอีกครั้งในโรงภาพยนตร์ 9 มิถุนายนนี้ ใครที่ชอบหนังแนวนี้และยังติดใจกับภาคแรกห้ามพลาดค่ะ
There's always more than what's on the surface.
It said it wants to hurt you.
When did it say that?
Right now.
มาต่อกันที่หนังแนวสยองขวัญเรียกเม็ดเหงื่อกันหน่อยกับ The Conjuring 2 หลังจากเคยสร้างความอกสั่นขวัญผวากันไปแล้วในภาคแรก จนได้ชื่อว่าเป็นหนังผีสยองขวัญติดอันดับหนังผีสยองที่สุดสำหรับคนดูหนัง กับภารกิจของสองสามีภรรยานักปีศาจวิทยา เอ็ดและลอเรน วอร์เรน ที่ต้องคอยสืบคดีที่อยู่เหนือธรรมชาติที่น่ากลัว มาในภาคนี้ทั้งคู่ต้องเดินทางไปทางตอนเหนือของลอนดอน เพื่อสืบคดีลี้ลับ ช่วยคุณแม่ท่านหนึ่งที่ต้องเลี้ยงลูกถึง 4 คนเพียงลำพัง ในบ้านที่เต็มไปด้วยวิญญาณร้ายและเรื่องลี้ลับ ส่วนบทของคู่สามีภรรยานักปีศาจวิทยายังคงได้เวราฟามิก้าและแพทริกวิลสันมารับบทเดิม ร่วมด้วยฟรานเชสโอคอนนอร์มารับบทคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว และนักแสดงหน้าใหม่ที่จะมารับบทเป็นลูกทั้ง 4 คน ซึ่งในรอบ Sneak Preview ก็มีกระแสตอบรับจากแฟนหนังแนวสยองขวัญชาวไทย ที่รับประกันความหลอน แถมมุกผีหลอกในภาคนี้ก็ไม่ซ้ำกับมุกเก่าๆ และยังได้ดราม่าครอบครัวเข้ามาเพิ่มเติม ทำให้ไม่ดูเหมือนหนังผีเกลื่อนๆทั่วไป เตรียมร่างกายและจิตใจกันให้พร้อมก่อนไปดู The Conjuring 2 กันนะคะ หากไม่อยากช็อก 9 มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์ ส่วนสัปดาห์หน้าอย่าลืมมาติดขอบจอกันต่อ แล้วคุณจะไม่พลาดหนังดีที่น่าดู